ถ้าชอบรถคันนี้ อย่าลืมปักตะไคร้และรูดใบมะกรูดให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เต็นท์ JJ Auto Car สอง ขายรถบรรทุกเกรด A หากมีลูกค้าท่านใดสนใจสนใจรถบรรทุกเชิญมาชมรถและทดลองขับได้ณที่เต็นท์และเต็นท์เรายังมีไฟแนนซ์ไว้บริการลูกค้าทุกๆท่านถึงประตูหน้าบ้านกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องจูนเจเจทุกค่ะ วันนี้ผมจะมารีวิวรถบรรทุกเกรดเอเชิญรับชมได้เลยครับ
สำหรับรถคันนี้นะครับเป็น ISUZU NPR หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ รถคันนี้นะครับเป็นตู้บรรทุกนะครับ ประตูเปิดได้สิบบานนะครับเปิดได้รอบไม่มีเสากลางนะครับ ความยาวห้าเมตรนะครับ จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ใครชอบใครสนใจนะครับ มาชมรถทดลองขับได้ที่เต็นท์ เจ เจ Auto Car นะครับผม สวยๆผมใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมสภาพเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ เทอร์โบอินเตอร์นะครับ ใต้หัวเก๋งนะครับ เครื่องยนต์ทางด้านซ้ายมือนะครับ สภาพภายในห้องโดยสารนะครับ เกียร์หกสปีดนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับวิ่งใช้งานมานะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับเข้าศูนย์บริการตามระยะนะครับ รถคันนี้จดทะเบียน ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหารถบรรทุกนะครับ ISUZU NPR หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับตู้บรรทุก สิบบานนะครับเปิดได้รอบไม่มีเสากลางความยาวห้าเมตรจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คันนี้นะครับทางเต็นท์ เจ เจ Auto Car นะครับเปิดราคาไว้ที่ แปดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับสนใจสามารถโทรมาติดต่อและสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง หก ศูนย์ ศูนย์ ติดต่อธนพลนะครับ เรามีไฟแนนซ์ไว้บริการลูกค้าทุกๆท่านถึงประตูหน้าบ้านนะครับ
ถ้าชอบรถคันนี้ อย่าลืมปักตะไคร้และรูดใบมะกรูดให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ